ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นเหนื่อยใจหงุดหงิดเบื่อหน่ายได้และจะมีเรื่องวุ่นวายมากๆเลยนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายทำให้เหนื่อยใจบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามนตราน้ำหอมมงคลใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาให้กำลังใจสนับสนุนบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะแต่คุณอาจจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นได้ในวันนี้นะครับคุณสองขอให้คุณสองระมัดระวังอย่าใจร้อนอย่าชะล่าใจนะครับเคล็ดลับครับคุณสองใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นขอให้คุณสามระมัดระวังด้วยนะครับรวมไปถึงผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณสามทำให้คุณสามนั้นหงุดหงิดเบื่อเหนื่อยใจอารมณ์ไม่นิ่งเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางหรือนิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยของกำนันได้นะครับหรือของที่อยากได้ก็จะได้ซื้อในวันนี้นะครับหรือมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ครับและผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่คนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาช่วยให้สนับสนุนสบายใจมีเรื่องดีต่างๆเข้ามามีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีอาหารการกินขนมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในวันนี้ถ้าคุณปล่อยวางเรื่องที่คิดในใจได้ปล่อยวางเรื่องกังวลในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งของคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณ5จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานที่คุณ5รับผิดชอบนั้นจะมีปัญหามีอุปสรรคขอให้ตั้งรับดีๆนะครับและคนรักจะนำปัญหามาให้กับคุณ5เข้ามากวนใจหรือไม่สบายใจหากโสดความเหงาก็จะเข้ามาทำร้ายรวมไปถึงนะครับมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยนะครับขอให้คุณ5ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่คุณ6รับผิดชอบนั้นจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับรวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับกลอยหรือของกำนันนะฮะหรือของที่อยากได้ก็อาจจะได้ซื้อในวันนี้รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยแต่ถ้าคุณ6ปล่อยวางเรื่องที่กังวลใจไว้ได้หรือบางเรื่องที่คิดไว้ในใจได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้คุณเจ็ดจะมีปัญหากับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณเจ็ดนั้นไม่สบายใจหงุดหงิดเหนื่อยใจอารมณ์ไม่นิ่งและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณเจ็ดรับผิดชอบนั้นจะมีปัญหาอุปสรรคให้แก้ไขรวมไปถึงคนรักก็จะเข้ามากวนใจสร้างปัญหาให้กับคุณเจ็ดได้คนโสดจะเหงามากเป็นพิเศษขอให้ระมัดระวังอารมณ์ด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณเจ็ดใส่เสื้อสีขาวใส่เครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้บริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาให้กำลังใจหรือให้การสนับสนุนมีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือขนมเข้ามาเกี่ยวข้องรวมไปถึงการงานธุรกิจการค้างานที่คุณแปดรับผิดชอบอยู่นั้นจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีและคนรักก็จะเข้ามาให้กำลังใจไม่สร้างปัญหาคนโสดก็จะสบายใจดีนะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้คุณก้าวจะวุ่นวายมากๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณก้าวนั้นไม่สบายใจสักเท่าไหร่เหนื่อยเบื่อหน่ายอารมณ์ไม่นิ่งนะครับบางท่านอาจจะเหนื่อยมากและบางท่านอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอีกด้วยขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณก้าวใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณศูนย์จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับย้ำว่านิดหน่อยโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีกำลังใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินขนมทำให้สบายอกสบายใจดีเหนื่อยครับแต่สบายใจวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ